ค่ะ พี่ชื่อออนค่ะ ทำงานการเมนต์นะคะ ทำด้านเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ อาชีพของพี่ก็คือทำงานอิสระ ใช้รถตอนนี้ MGZS ค่ะ อีกสองเดือนก็จะครบปีแล้ว แต่ใช้ไปประมาณ สามหมื่น กิโลแล้ว ใช้ได้คุ้มมาก เคยใช้ค่ะ เคยใช้หลายยี่ห้อเลย ในตลาดทั่วไปเป็นรถญี่ปุ่น ไลฟ์สไตล์ของพี่ก็คือต้องขนของขนงาน แล้วก็เดินทางทั้งวัน คือ เอ็ม จี นี่อยู่กับพี่เหมือนเป็นบ้านพี่เลยอะเวลาฝนตกน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างโอเคหมด เหมาะสมกับราคาด้วย ตอนนี้ที่ใช้อยู่เกือบปีก็ทุกอย่างก็โอเคหมดนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก่อนที่พี่จะซื้ออ่ะพี่ดูคอมเมนต์หลาย ๆ อย่างว่า เอ็ม จี เป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ตอนนี้คือพี่ยังไม่เจอ พี่ว่ามันก็โอเคมาก ราคาโอเคมาก แล้วก็ตัวรถเนี่ยให้พี่ทุกอย่าง ยี่ห้ออื่นให้ไม่ได้อ่ะสำหรับเทคโนโลยีนี้แล้วก็ราคานี้ค่ะ ส่วนมากพี่ก็จะไปหาลูกค้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ขนงานไปส่งลูกค้าบ้าง แต่ว่าในหนึ่งวันเนี่ยพี่จะใช้อยู่กับ เอ็ม จี ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยต่อวัน เพราะพี่ต้องต้องเดินทางตลอดอะ ที่เบสออโต้เซลนี่คือหลักๆก็คือเป็นลูกค้าพี่ด้วย เพราะว่าพี่ทำเสื้อให้พนักงาน เอ็ม จี ที่นี่ แล้วก็พนักงานน่ารักทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาด้วยตัวเอง แต่ว่าเวลาพี่โทรมาสอบถามเนี่ยพนักงานทุกคนคือไม่ได้เกี่ยวว่าพี่มี contact หรืออะไร แต่ว่าเขาให้คำปรึกษาที่ดีอะค่ะ ถ้าใครที่อยากได้รถ ห้า ประตูแบบนี้ แล้วก็อเนกประสงค์ แล้วก็ราคาที่ไม่แพงมาก แล้วก็ให้ทุกอย่างเลย คือไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มอะไรเลยในรถเนี่ยค่ะ ก็ให้เลือก เอ็ม จี ค่ะ
ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเห็นหมีมั๊ยด้วยนะครับ